สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาทำนมชมพูปั่นหรือว่านมเย็นปั่นนั่นเอง มีวิธีทำยังไงไปดูกันได้เลยค่ะ เนื่องจากสูตรนี้เป็นสูตรปั่น เราจะใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปในโถปั่นนะคะ ใส่คอฟฟี่เมทลงไปสองช้อน นมข้นจืด สี่สิบห้า มิลลิลิตร นมข้นหวาน สี่สิบห้า มิลลิลิตร น้ำหวานเฮลซ์บลูบอย สี่สิบห้า มิลลิลิตร น้ำร้อนอีก ยี่สิบ มิลลิลิตร นำส่วนผสมทั้งหมดไปปั่นให้ละลายเข้ากันดีค่ะ ตักน้ำแข็งขึ้นมาหนึ่งแก้ว ในคลิปจะใช้เป็นแก้ว ยี่สิบ ออนซ์นะคะ เทน้ำแข็งลงไปในโถปั่น จากนั้นก็ปั่นให้ละเอียด เป็นอันเสร็จแล้วจ้า และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ